พี่น้องเอ้ยลมแฮงคักพี่นะ โอ้ยปลิว ปลิวไปทั้งศาลาทั้งต้นไม้แหม หักไปนำกันเลย พุ่นน่ะ ลมแฮงครับอยู่นี่ เบิ่งใหม่ๆที่ล่ะ ปลิวว่อน โอ้ แม่เอ้ยไปทั้ง ทั้งเหง้าทั้งต้นเลยครับ ปลิวว่อนเลยลมแรงเด้มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ ลมแฮงคัก แต่เช้าแล้วมันอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นเลยเด้อทั้งพี่เด้อ เบิ่งบรรยากาศแดดก็บ่มีพี่น้องเอ้ยท้องฟ้า ครึ้มลึ ครึ้มแฮงคัก เบิ่งศาลานี่ไปเป็นหลังพุ่นน่ะ ลมมันพัดลงเด้นี่ เรียบร้อยเลย ศาลาเพิ่น นั่งพักนั่ง เซาเพิ่นนั่นล่ะครับปลิวไปเลยนี่ อืมท้องฟ้า บรรยากาศต้นไม้เพิ่นมัดกับติดต้นบักยมเนาะมันสิอยู่จั่งใด ต้นบักยมต้น ดอกแคนี่มันก็แล้วแหล้วมันก็ไปนำกันหมดเลยลมมาแฮงครับ แฮงคัก นี่แหละ ต้นไม้ที่ปลูก จัดสรร งามเด้งามงามเบิ่ง หางจระเข้ก็งามเด้นี่ มักต้นไม้คักเนาะ ไปบักใหญ่เลยพู้น ลงกองกันยอบๆอยู่ หนองพู้นครับ พิลึกจั่งว่า <laughs>